Info นะฮะว่าอยู่ตรงไหน
ครับผม
ถ้าทับคือกำไรแต่ถ้าไม่ทับก็คือแค่ได้บอกตำแหน่งเพื่อนนะฮะจังหวะนี้
โอ้โหแล้วเมื่อกี้จังหวะสโมกมันปลายสโมกพอดีสโมกมันจ่าแล้วเดชจากโลแกนครับให้ดูเอโร่
อุ้ย
โอ้โหอีลัสไทมาเซ่แล้วสเปซซ้ำหายหนึ่งเหมือนกันครับจังหวะเทรดมาฮอตดีเกินครับ
โอ้โห
จี ดี ต้องหมุนหนีตัดภาพมาโนว่าได้ห้องน้ำปัตทานี่หนึ่งสามได้หนึ่งปัตทานี่น็อกออเดอร์ไปปัตทานี่หนึ่งต่อสามแล้วซ้ำ
ใช่ครับ เฮ้ย
โอ้โหโดนนี่เข้าห้องหายเลยผู้ชมตรงนี้ เรียบร้อยครับเอ้าตอนนี้เก็บหมดขออภัย
ขอท่านนี้ยังอยู่ยังอยู่เก็บหมดเลย นี่ไง
หนึ่งสาม
มาแล้วช็อตแรกก๊อตทันนี่เก็บสามครับผมช็อตแรกของประเทศไทยมาแน่นอนนะฮะรอรับ
ครับผมมันมีแบบเอ้ยแล้ว โอ้โหไปบอกขวาชิงกลับมาไหม
โอ้ไป เฮ้ยก๊อตทันนี่เก็บไปอีกสองอีกสาม
ตอนนี้หนึ่งสามกับทางฝั่งตัวไอที
โง่เหลือคนเดียวหรือเปล่าตรงนี้สำหรับโนวามาเชลเพโตนโอ้โหเพโตนดุจัดเลยครับผมตรงนี้ฮะออเดอร์โดนลากไปอีกหนึ่งเหมือนกันครับผม
แล้วดูวน
โอ้มันจะเหลือคนเดียวฮะแล้วข้ามถนนได้หรือเปล่าข้ามถนนได้หรือเปล่านูตี้นูตี้กดไว้ข้ามไม่ได้หนึ่งครับผมกำลังจะเป็นกล่องนะฮะแต่ว่าเหมือนจะหลุดมาหนึ่งจิมมี่เรียบร้อยครับ
แล้วลิก ลิก กู โอ้โหดูตีได้อานะ
ตอน อ่านูตี้นะครับผม
อ่าแล้วสเปซมาเอ้าแล้ว
ได้ไปหนึ่งสเปรย์เข้ามานี่ไงเพชรทีได้ไปก่อนครับผมเป็นโลแกนนะส่งเพชรทีไปแล้วโลแกนส่งเพชรทีออกเกมไปเลยครับ
ดูว่าอ้าวแล้ว
โอ้ฟีเดนฟรีดานะผมไปได้นูตี้มาเหมือนกันครับแต่ว่าก็อตทันนี่เนี่ยค้ำอยู่นะฮะคุณดิว
โอ้โหจังหวะมันสักครู่นี้ครับบีบให้ทางฝั่งของตัวลิโก้ต้องได้ก็ใส่แล้ววงโอ้รับได้ทั่วอาทิตย์ครับตรงนี้ขึ้นเน็ตมาแล้วนู
อันนี้คือ
ซี่
formation ที่พร้อมที่จะปิดวงแล้วนะครับผมสำหรับดีฟินิตี้และนี่ไง
นี่ไงพี่ปอ โอ้โห double knock กับอินฟิน
แล้วก็ทันนี้เก็บไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับผม โอ้ตอนนี้คือแซงเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับผมแต่ว่า
โอ้โห
จะแซงออกไปเท่าไหร่เท่านั้นเองโหเจ็ด kill
ดูครับว่าจะฉีกแค่ไหนแล้วปัญหา แต่นูซี่อยากไปบอกพี่บอลจงเฮ้ยแล้วเฮ้ยโกสามชาติตอนนี้เป็นไงตึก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 
เรียบร้อยครับ
โอ้โหน็อก
ยิงแบบไทยๆฮะยิงแบบไทยๆ
ขนาดน็อกยังมีสไตล์แล้วดูเพื่อนนอนบังเพื่อนนอนบังนอนบังชิงกี้
ไม่รอดไหม
อ่าแล้วโลแกนโดนสวน
อ้าวโลแคนไปโดนสวนน็อกดาวน์มาเหมือนกันครับผม
แค่รับเยอะเกินพี่บอลต้อง reset ใหม่พี่บอลตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้แล้วดูครับ ตี option หมด
ทางด้านของเอทีบอกว่าโอเคไปกันไปครับไปกันไป
เฮ้ย มาเข้าหนึ่งเข้าสองมาดูที่ต้องนอนหรือว่าดูที่ไม่มียา
มีแต่กระสุนล้วนๆแล้วนะฮะกับใจ
ใจก็ดูว่าใจถึงเพิ่ง
ตอนนี้สำหรับดีฟินิตี้
แล้วนี่ไงจัดให้อีกหนึ่งกับแฟนบอยบอกโอ้โหพี่ผมเพิ่งลุกพี่ชาย โอ้โหผีบ้าว
นี่คือเข่าเสียหมดแล้วนะผมบอกเลย
แล้วดูครับตรงนี้
เข่าแตกหมดแล้วฮะคานไม่พักเลย
เฮ้ยแล้วเข้าหนึ่ง เข้าสองเฮ้ยดูสิอุ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหใหม่ไว้แล้วใหม่ไว้แล้วนี่ไงดูที่ซับแฟนบอยได้เลยละกันรับเยอะเกินแล้วดูได้ไปหนึ่ง
นี่ไง โอ้โห
ลงแกะปาดปุกใจไม่ได้อะไรครับเนี่ย
อืม เหลือมีล่าคนเดียวครับผมตรงนี้ฮะสำหรับดีฟินิตี้ที่ยังสามารถเล่นได้แล้วขึ้นมาถ่ายมาได้ไปหนึ่งแล้วจะได้หนึ่งหรือเปล่าทานเฟอร์ต่อทานเฟอร์ต่อเขาเหลือเม็ดเดียวเม็ดเดียวเรียบร้อย
นี่ล่ะ เล่นครับ มีล่ะ เฮ้ยขอมีล่าฟักไอ้บอสวย แต่ดูครับคิวฟีดอ่าคิวฟีดตอนนี้ผู้ชมฮะไอที
เอาครับ กระดังเปล่า
แล้วมงมงมาดูสิลงรถ ตีชิดมาแล้วมุมไกล
เอาครับ
เอ เค ควักมาซาร่าวิ่งตีนแตกผู้ชมครับออกขวาแล้วหักมาด้านหน้าบ้านนี้โดดมาไม่มีปืนสวนแล้วเรียบร้อยครับแม่
เรียบร้อย
ตี้
อื้อหือหนีก็อตทันนี่ปะนูซี่ของจริงฮะตรงนี้
แต่ว่าซูหนานโดนตัดไปจาก บี วาย ฮะ แล้วยู่หยางไปสวนตาล่าคืนมาได้ฮะเทรดกันไปตรงนี้
เอาครับผมเหลือสองทีมครับโอ้แบบนี้ ดี อาร์ เอส เอาอีกแล้วครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีนะของ ดี อาร์ เอส วันนี้
จริงนะเกมเมื่อกี้ก็เกือบจะได้แชมป์เหมือนกันแล้วอุ้ยจะอาศัยจังหวะนี้วิ่งนะแต่ไม่ทันนูตี้
ครับผม
ปาดไปก่อนครับ ยังไงยังนอนเนียนๆกันอยู่ตรงนี้ครับ นูตี้หาไม่เจอจริงๆนะกระสุนจะหมดอยู่แล้ว
แล้วขึ้นมาแล้วตะเปปีอู้ติดก้อนหินได้ไปหนึ่งไหม
อุ้ยนูตี้ยังเหนียวอยู่
อืมยังอยู่ ยังอยู่ครับผมแม่ติดก้อนหินนิดเดียวแล้วสเปรย์ไปอีกหนึ่งแบมบูน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วโดนขึ้นมาอีกหนึ่งทางเหมือนกันครับผมนี่ไงแม่จะไปสเปรย์ใส่อินฟินฟรีๆอ้าวไอจอดบอกว่าใจเย็นขอเล่นด้วยฮะโอ้ลากไปหนึ่งคิวแล้วก็หนึ่งน็อกดาวน์นะครับผมโอ้แต่ว่าแอตแทกเกอร์ก็ไปได้นูซี่เหมือนกันนะโลแกนไปได้หมานฮั่นนะครับผม
โอ้โห ไอช็อต ครับ เอาฮะแล้วเนตลูกนี้ไปถึงหรือเปล่าเมล่า บึ้มโอ้โหเลยไปหน่อยอะเขาอยู่ตรงก้อนหินตรงนี้นะ
สามสองครับ ไม่ดึงนะตรงนี้เจ้าเส้น
ใช่ฮะ
อย่าบอกนะว่าได้ที่สองอีกแล้ว
จริง
สำหรับ ดี อาร์ เอส แต่ว่า Infinity ควรจะได้แชมป์นะเพราะว่าดึงกลับมาสี่แล้วนะครับผม
ถูกต้องนะ position เขาดีกว่าก็จริงนะแต่ตัวผู้เล่นแล้วยังไม่ทันปั๊มยา
โอ้ย เอ เจอีกแล้วครับผม เอ็ม วี พี จากเกมที่แล้วแล้วเป็น เอเจ
เฮ้ย
อีกแล้วครับโอ้โหได้ไปสองน็อกจะเก็บก่อนเลยหรือเปล่าครับมุมนี้ นูซี่นูซี่สเปย์เก็บงานไปครับผมเหลือนูซี่คนเดียวฮะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เอ เจ หรือนูซี่ ท่านผู้ชม โอ้แล้วเป็น
นูซี
นูซี่ครับผมโอ้ดีฟิตี้ฮะเก็บไก่ไปจนได้ครับผมแม่
่
ดี อาร์ เอส วันนี้มาได้เป็นแค่พระรองของจริงครับผม
โอ้โหแล้วดูคิว
โอ้ เอเจ ทำได้ดีแล้วนะแต่ว่านูซี่ทำได้ดีกว่าครับผม
ใช่ฮะ มีการปะทะกันหลายทิศทางมากนะตอนนี้ฮะวงยังไม่อัปเดตไปที่สองเลยแล้วลาก้มาโอ้โหเอาคืน
ครับผม แล วเรียบร้อยนูซี่ โอ้โหฉีกออกมาเล่นคนเดียวคือจมูกไวมากนะสำหรับทางด้านของนูซี่
นี่ฮะอ้อมมาคืน
โอ้เหลือเกินจริงๆฮะ
แล้วสกายสกายพุ่งมาแล้วนูซี่ลงจะงัดจะงัดอุ้ยแต่นูซี่ได้จริงด้วยฮะเก็บสองเอาฮะจะมา
เอาจนได้ครับผมโอ้โหอย่างแสบฮะตรงนี้
จะมาดักทางด้านของอินฟินนะแต่ว่า กลายเป็นว่าอินฟินทำได้ดีกว่าฮะในไฟนี้ เราไปบีบให้เล่นช้าตามบูโซนไปอีกนะวงอัปเดตเฟสที่สองนะตรงกลางอยู่ทางด้านขวาของโพชิงกินะประมาณเขาดินนะซึ่งไม่มีใครจับจองอยู่ด้วยนะตอนนี้
ครับผม
โอ้แล้วปิก้านอนหลบเลยฮะตรงนี้จำนวนผู้เล่นเหลือน้อยแล้วไม่กล้าปะทะแล้วครับเหลือคนเดียว
อืม
อ๋อเหลือสองคนนะอีกคนหนึ่งยังนอนน็อกดาวน์อยู่ครับ
ครับผม
นี่ไงขับรถทับซะเลยฮะ
โลแกนนะครับผมนี่ฮะแล้วก็มีล่าไปเก็บ action นะครับผมแหมจากที่ไปเปิดเขาครับผมเจอสวนมานี่หายสามเลยฮะตรงนี้สตาร์วอร์ดวันนี้ไม่ดีจริงๆครับผมโอ้โหแล้วสวนหายหมดเลยครับ
โอ้โฮ เหมือนตามหาเลยนะตรงนี้อินฟิน
ฉุนแล้วอ่ะตอนนี้คือฉุนแล้วอ่ะปีก้ายังไงแล้วเจอด้วยครับผมและเรียบร้อยฮะได้น็อกดาวน์ไปโอ้ย
เจอไหม เจอแล้ว <chuckles> ชัด
หมดแม็กไปสามแม็กผมบอกเลย
ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
อารมณ์ในเกมนะท่านผู้ชม
โอ้โฮ อารมณ์ในเกมถูกต้องนะครับผม
แล้วผมแล้วป๊อปมาไปเก็บท้ายของฟรีกเก็บออกเกมไปตาเป้ไปดอกนี้หวานเจี๊ยบ
แล้วเฮ้ยโล่งๆเรียบ แม่วิ่งตามอยู่นานแล้วสามเอาแต้มคิวครับแม่ตัง
เฮ้ย เปโด
ยาไม่มีไม่เป็นไรครับขอได้แต้มก็พอเนี่ยคือยิงก็ยิงไม่มีปิดงานที่บอกคือแบบยิงขู่ไว้ก่อนนะคือแบบเอ้ยออกไปนะแล้วนี่ครับโลแกนสารสารซีอยู่ศพได้จะมาตามคำขอพี่บอม
ได้ครับผมแล้วจะได้หรือเปล่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะตอนนี้คิวแรกเป็นของ Infinity ครับ
โอ้โหซึมซึมอยู่แม่สุดได้ครับอินฟินิตี้จัดให้ครับผู้ชม
ที่คุณถ่ายอะไรไว้นะ
โนว่าครับโนว่า
โนวาอ๋อยังอยู่นะครับผมตอนตรงนี้น่าจะเป็นศพที่สองศพที่สองแน่นอนแล้วเรียบร้อยครับผมก็ทันนี่ฮะเอาสุดเหมือนกันมาดิ
โอ้ย
ปีนี้เอาแบบจริงๆอ่ะปีนี้เอาจริงไม่เล่นเล่นยิงกันทั้งวันไม่มีวันเว้นว่างอ่ะถ้าอยากจะลองจะเล่นบ้างอ่ะไม่ไหวก็ลองมาเล่นบ้านดิ Winner take all.